ฟุด ฟิด ฟอ ไฟ สวัสดีค่ะ เหมือนเดิมนะคะ เรากลับมาเจอกันกับรายการ ฟุด ฟิด ฟอ ไฟ ทางช่อง 9 MCOT HD หมายเลข 30 นะคะ เรายังอยู่กันที่เรื่องของการออกเสียงคำต่างๆ ในภาษาอังกฤษที่คนไทยเรามักจะออกเสียงผิดบางคำก็อาจจะเพี้ยนไปสักเล็กน้อยนะคะ ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องน่าอายอะไรนะคะ เพียงแค่ว่าเราเนี่ยมาฝึกฝนการออกเสียงให้ถูกเพื่อที่จะได้ตรงกันกับสิ่งที่เราอยากจะสื่อสารนั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะมาดูกันที่ตัวอักษร H H H นะคะ หลายคนเนี่ยก็รู้สึกว่าตัวอักษรนี้มันออกเสียงยากนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยบางคนก็อาจจะถูกสอนมาว่าให้ออกเสียงเป็น A A H จริงๆ H ก็ไม่ได้ผิดนะคะ คนต่างชาติเนี่ยก็พูด H เหมือนกัน แต่ที่ไม่ควรเลยเนี่ยก็พูด H H อะไรอย่างเงี้ยนะคะ พยายามออกเสียงให้มันเป็น H H ประมาณนี้ละกันนะคะ อีกตัวอักษรหนึ่งที่เราอยากจะมาเน้นกันในวันนี้ก็คือตัว W ที่ถูกต้องเนี่ยจะออกเสียงเป็น W W ตัวนี้เนี่ยเราจะไม่ออกเสียง W W นะคะ ซึ่งการออกเสียงว่า W เนี่ยน่าจะเป็นการออกเสียง W แบบเร็วๆ W W ก็เลยจะออกเสียงเพี้ยนๆแล้วก็ผิดไปนะคะ แต่ที่ถูกต้องคือ W W ก็จะแบบเร็วนิดนึงนะ และอีกตัวอักษรหนึ่งเนี่ยนะคะ ที่เถียงกันอย่างมากเลยเนี่ยก็คือตัวนี้ ออกเสียงได้ 2 วิธี Z Z Z นี่ฉบับอังกฤษเขานะคะ Z ฉบับอเมริกันค่ะ ได้เหมือนกันนะ ถือว่าไม่ผิดค่ะ ตัวอย่างของคำศัพท์ที่เริ่มต้นด้วยตัว Z หรือว่า Z เนี่ยก็คือ zebra zebra บางทีเนี่ยก็จะเป็น zebra ก็ได้ก็ไม่ผิดนะคะ จะออกเสียงเนี่ยต่างกันด้วยนะกับตัวอักษร C C C and Z คือ Z เนี่ยมันจะมีความพุ่งมากกว่า Z เหมือนยุงตอม C ก็ C เรียบๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทบทวนกันนะคะ ตัวนี้คือ H H this is S S W W Z or Z and C ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนของเรานะคะ True Visions Group CT Bright Holdings thank you so very much for your sponsorship แล้วก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมด้วยนะคะ ไว้กลับมาเจอกันในครั้งต่อไปกับรายการ ฟุด ฟิด ฟอ ไฟ สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย
ฟุด ฟิด ฟอ ไฟ